ว่าวันนี้คุณแม่ต้องมาด่วนจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่คุณแม่คงจะจากไปอย่างนอนตายตาหลับ อันบั้นปลายชีวิตของคนเรานั้น อันชีวิตและสังขารของเรานั้นย่อมจะร่วงโรยไปตามกาลเวลาหาความเที่ยงแท้แน่นอนและความจีรังยั่งยืนเป็นนิจนิรันดรไม่ได้จากพุทธภาษิตที่ว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคนั้นเป็นลาภอันประเสริฐเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาแต่มีใครที่ไหนโลกครับที่จะหลีกละเว้นไปได้ ไม่ว่าคนนั้นจะยากดีหรือมีจนเว้นแต่ว่าจะช้าหรือเร็วต่างกรรมต่างวาระกันเท่านั้นเช่นเช่นชีวิตของคุณแม่ก็เช่นเดียวกัน โดยปกติแล้วท่านเป็นบุคคลที่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมาโดยตลอดจนกระทั่ง ประมาณวันที่ สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณแม่ก็มีการเจ็บป่วย สามีก็ได้นำส่งโรงพยาบาลจากการวินิจฉัยของแพทย์ระบุว่าคุณแม่ป่วยด้วยโรคหัวใจ และได้รับการรักษาดูแลจากแพทย์มาโดยตลอดจนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่คุณแม่ทานอาหารเย็น เสร็จแล้วก็คุยกับลูกทุกคนและต่างแยกย้ายกันเข้านอนจนกระทั่ง ประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่กองสินได้อ่อนแรงอ่อนลงละสังขารสิ้นลมปราณด้วยอาการอันสงบที่บ้านเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจความอาลัยของบรรดาทายาทญาติทุกคน
หรือ
ที่ต้องสูญเสียสิ่งรักของหวงยิ่งกว่าชีวิตสูญเสียร่มโพสูญเสียร่มไทรที่แสนจงภูมิใจในอดีตบัดนี้กลายเป็นอดีต เจ็ดสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน สิบสาม วันแห่งความหลังของชีวิตที่ต้องถูกประทับไว้ในดวงใจและความทรงจำ ของบรรดาทายาทญาติทุกคนที่ต้องจดจำไปตราบนานเท่านาน บัดนี้ร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ได้นอนสงบแน่นิ่งอย่างไม่มีโอกาสณเบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
หูเนี่ยนะ
ต่อแต่นี้ไปคงเหลือไว้แต่คุณงามความดี ความอาลัยความเศร้าโศกเสียใจที่ลูกทุกคนต้องสูญเสียสิ่งรักของหวงยิ่งกว่าชีวิต แต่ต่อนนี้ไปคงไม่มีเช่นนั้นแล้วครับ